โอ้โห มันมันแบบ เกินคำบรรยายอะ <laughs> โอเคก็สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้ผมก็จะไปลองชุด อะไรวะเออเกียร์มือนะครับผมเนาะเนี่ยเกียร์มือนะครับกดที่มือนะครับตอนนี้ผมไม่สามารถงัดเกียร์ได้แล้วนะครับเกียร์เดิมก็ห้อยตองแต่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหาอะไรมารัดนะ ไปครับ เอาหลงเหยียบเกียร์อ่าเข้าเกียร์หนึ่งตรงนี้นะ อ่าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเรียบร้อย เห็นไหมไปกันก็คือกำคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ตรงที่มือนะ เออ ง่ายสะดวกสบาย ถ้าเราขี่ช้าๆแล้วก็กำคลัตช์อ่าเข้าเกียร์สองกดด้านล่าง กดด้านล่างเข้าเกียร์สองเห็นไหม อ่า กำคลัตช์กดด้านล่างอีกทีนึงก็เข้าเกียร์สามแล้วอ่าประมาณนี้ถอนเกียร์ สามารถกดรัวๆได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่า มามาชมแบบขับขี่ทั่วไปใช่ไหม มันจะยุ่งยากในการใช้งานไหมมาดูกันก็ เข้าเกียร์กำคลัตช์ธรรมดาปกติเนาะเพิ่มเกียร์ก็คือกดปุ่มด้านล่างกำคลัตช์เพิ่มเกียร์อยู่เกียร์สองละ กดอีกทีนึงก็เป็นเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก เพิ่มกดด้านบนก็คือ ห้าห้าสี่สามสอง หนึ่ง โอเคก็ ปกติ ครับเหมือนเราเข้าเกียร์งัดขึ้นงัดลงนั่นแหละครับเนาะอ่าถ้าเรากดแช่นานก็แบบจะเป็นเหมือนการงัดนานอะไรประมาณนั้นนะครับให้เกียร์มันเข้าล็อกได้ปกติแต่เพื่อนเพื่อนพี่ๆสงสัยเรื่องหาเกียร์ว่างใช่ไหมนะครับ อ่ามามาเดี๋ยวผมจอดให้ดูแล้วเราก็จะไปกันยาวๆก็คือตอนนี้เราอยู่เกียร์หนึ่ง กดลงกดลงแบบ กดแล้วก็ปล่อยเร็วๆนะครับมันก็จะเป็นเกียร์ว่างให้เลยนี่ครับอ่าถ้าเราจะออกตัวแล้วกำคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งอ่ากดนานกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับเนาะมันก็เหมือนแบบว่าเราออกแรงงัดแรงๆประมาณนี้เนาะ อ่า อ่าดูนะหนึ่งขึ้นสองจะเกียร์ว่าวไหมอ่าผมจะใช้ระบบ shifter ด้วย ไม่กำคลัตช์เข้าเกียร์ เนียนๆเลย นิ่งๆเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้กำคลัตช์เลย ไม่ได้ผ่อนคันเร่งด้วยนะครับ อยู่เกียร์สองแล้ว ไม่มีเกียร์ว่าวแน่นอนนะครับ อ่า แต่การใช้เราอาจจะกดแช่นาน ไม่ได้แช่นานมากขนาดนั้นนะ ก็คือเหมือนกดแล้วก็ปล่อยปกตินี่แหละ แต่ถ้าเป็นหาเกียร์ว่างเราก็ต้องแค่แบบสะกิดสะกิดเร็วเร็วกว่าปกติ อ่า ประมาณนั้น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะ อ่า อัพเกียร์เกียร์สามแล้ว เกียร์สี่แล้ว เกียร์ห้าแล้ว down เกียร์ โอเค ประมาณนี้ รถเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปลองบนถนนกว้างๆให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนาะ อันนี้พี่เพื่อนๆพี่ๆก็ลองชมแบบขับขี่แบบปกติดู แบบไม่กำคลัตช์เลย เพราะว่าคันนี้มีระบบ Quick Shift ขึ้น Quick Shift ลงเนาะ ก็เข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องผ่อนคันเร่งเนาะ มันมีระบบ Quick Shifter นะ เราก็จะง่ายๆ ไม่ต้องแบบไปกำคลัตช์หรือรถเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่มีระบบ shifter อยากจะแบบกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ก็กดไป กำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ก็กดไป ประมาณนี้ครับ แต่รถผมมีระบบ Quick Shift ขึ้นลงเนาะ อ่า อ่ะ เกียร์สี่ เกียร์ห้า down เกียร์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  ประมาณนี้นะครับ คือกดปุ่มอย่างเดียวเลย โคตรมัน เติมน้ำมันก่อน เราเดินทางไปเขื่อนนะอีกไกลเลย มาระหว่างรอเพื่อนอีกคนนึง มาดูโปรเจกต์ Engine Warm Up ในมอเตอร์ไซค์คันเร่งไฟฟ้า คันนี้นะก็จะเป็นคันแรกที่ติดตั้งโปรเจกต์ Quick Shift Up Down แล้วก็ Engine Warm Up เอาง่าย อาร์ หก คันนี้มันมี Quick Shift Up มาแล้วใช่ไหมอ่า แต่มันไม่มี Shift Down ใช่ไหมผมก็เพิ่มเข้าไป แล้วก็สามารถเพิ่ม Engine Warm Up เข้าไปได้ด้วยนะครับ โอเค สตาร์ท โค้ดโค้ดไม่ขึ้นนะ อ่า นะ โอ้โห เสียงเรา อ่า ไม่มีโค้ดขึ้นนะครับ อ่าชมกัน อ่าปิด Engine Warm Up แล้วก็ปิดตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ครับเอ๊ะมีวางขายแน่นอนเนาะชุด Engine Warm Up Shift Up Down นะแต่มันจะเป็นเซ็นเซอร์เดียวนะมันจะไม่ใช่สองเซ็นเซอร์แบบนี้นะ โอเคครับมอเตอร์ไซค์คันเร่งไฟฟ้า มี อาร์ หก เอ็ก เอส อาร์ เก้าร้อย เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะ เอ็ม ที สิบ ทุกคันเลยที่เป็นคันเร่งไฟฟ้า ที่เป็นตระกูลแบบตัว บิ๊กไบค์ขึ้นไปนะครับผมลองศึกษาดูก็ได้มอเตอร์ไซค์คันเร่งไฟฟ้าผมทำให้ติดตั้งได้หมดแน่นอนนะโอเคประมาณนี้ปะไปกันไปชมเกียร์มือกันต่อ ไป ไปเลยตรงอย่างเดียว กำคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง ไปกัน มาทีนี้ผมก็จะลองรอบสูงๆให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันเนาะ อ่า เกียร์หนึ่งนะ เกียร์สองละ เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก อ่าอ่าถอนเกียร์รัวๆดูนะอาจจะไม่ได้รัวมากนะครับ shift down น้อยครั้งที่จะได้เหยียบเหยียบเกียร์รัวๆอ่า down โอ้โหไปแล้ว <laughs> อ่าเกียร์สองไปครับ โอ้ผมขับสบายอยู่คนเดียวไม่ต้องงัดเกียร์เลยเข้าเกียร์ที่มือเอา ไป โอ้โห มันมันแบบ เกินคำบรรยายเลย <laughs> ขอแซงซ้ายนะจ๊ะ ขอโทษที อ่าอีกรอบขออีกรอบ ว้าวสนุกมาก โอเค ก็จะประมาณนี้ผมขอรีวิวแบบเบาๆนะให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนาะอ่าก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์นะตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาเลยโอ้ทำไมมันจ้าอย่างนี้ โอเคมาเรามาเช็คความเรียบร้อยดูดิขี่มาประมาณหกสิบโลไหมพี่มี่ ใช่ประมาณหกสิบโล อ่าความเรียบร้อยเป็นไงบ้าง โหตรงนี้ร้อนจีเลยมีมีเก้าสิบองศาตรงเนี้ยเชี่ยโคตรร้อนเลย นะมันพอมันอยู่หลังเครื่องพอดีนะตรงนี้รับลมพอดีแล้วก็ทดสอบดูว่ามันจะ มีปัญหาไหมนะเมื่อมันโดนความร้อนจัดๆนะอันนี้ขี่แค่หกสิบโลก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับนะมาดู อ่าตรงนี้ผมต่อผ่านแบตเตอรี่โดยตรงนะไม่ได้ต่อผ่านหลังสวิตช์นะถ้าปิดสวิตช์เราไม่ให้มันทำงานก็ได้ นะครับอันนี้เราให้มันทำงานตลอดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แต่เหมือนน็อตจะหลวมๆนะนี่โอ้โหเหี้ยน็อตหลวมว่ะพี่ น็อตจะหลุดเลยนี่ โอเค เราต้องหาจุดยึดน็อตใหม่แล้ว อย่างนี้ไม่รอดนะ โอเค เราก็จะได้รู้ปัญหาอะไรต่างๆ นานานะ ปัญหาของสวิตช์นะครับ เมื่อเวลาเราหมอบนะ นู่นนิ้วโป้งเราอยู่ตรงนู้นอ่ะ เราอยากให้มันไปกดตรงนู้น เราก็ต้องง้างนิ้วขึ้นมา เวลาเราจะลดเกียร์เงี้ย นิ้วเราก็ต้องง้างขึ้นมาอย่างนี้อีกนะ ผมต้องปรับปรุงอีก พักหนึ่งเลยแหละเนาะ แต่พูดถึงโดยรวมคือโอเคมากเลย เพื่อนๆพี่ๆเห็นกันไหมในรอบสูงๆ โอ้โห โคตรมัน ผมบอกเลย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไป จิบกาแฟชิวๆก่อนมา เดี๋ยวผมพาไปชมวิวก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวแบบคล้ายๆทะเลเลยนะ เออ อันนี้เราอยู่ที่บ้านนอกคอกควายนะครับ ดูดิ ทางขึ้นยังเก่ามากเลย <laughs> นี่ก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะ อ่า สวยมาก โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค ขับไปซ่อมไป อาจจะได้รู้เพื่อพัฒนา ให้มันดีขึ้น ผมว่าผมขันแน่นแล้วนะ เอ้า รูดมั้งนะ รูด
อืม รูดครับ
เรียบร้อย รูดแล้วหนึ่งดอก หนึ่งอัน โอเค ยึดแบบนี้ไม่รอดแน่นอน ต้องทำที่ยึดใหม่อะ แบบเป็นปลอก ซี เอ็น ซี สวมแล้วก็น็อตล็อกมาอย่างนี้เลย อืม โอเค ขนาดมาแค่หกสิบโลนะเนี่ย ยังเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่าง เราเจอปัญหาเราก็เอาไปปรับปรุงครับ แก้ไขทำให้มันดีขึ้น โอเค ผมโคตรชอบเลย แบบทำสินค้าขึ้นมาแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ย เราก็ต้องได้ปรับปรุงสินค้าให้เราของเราให้ดี
ฟ้ากับเหว
นั่นวะ
เออ
โอ้เห็นแต่ขับแซงเวิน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  เป็นไดชิปดาว มันแห้งวะ อันนี้ก็เป็น shift down shift up นะ
อืม
อยู่ในเซ็นเซอร์ เอ้ย มันแยกเซ็นเซอร์กันอยู่ตอนนี้นะ เออ เป็นไงเข้ามือสึกมันวะ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยเล่นโค้ง shift down ก่อนเขาโค้งไปไหน
โอ้เนียนแบบ เออแบบเออเนียนแบบต่างกันกับของเดิมโอ้
เนี่ยเลย
<laughs> ฟ้าเหวเลย
<laughs> ฟ้ากับเหวโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ shift down ใน อาร์ หก นะ